ซ้ายก่อนครับซ้ายก่อน เดินทางมาจากไหนครับ
ไปคนนี้ค่ะ
ไปไหน
ไปช่องสำราญ
ไปช่องสำราญไม่สวมหมวกกันน็อกครับ
ไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
โอ้ความปลอดภัยของเรานะครับ ครั้งต่อไปให้สวมหมวกกันน็อกนะอย่างน้อยเวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็กันกระแทกหัวเราได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งนี้ตำรวจจะแจกหมวกกันน็อก นะแจกหมวกกันน็อกต่อไปต้องใส่ตลอดเวลาขับรถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
เป็นนโยบายจากตำรวจทางหลวงนะถ้าจะจับจะจับบ่อยมันก็ไม่ไหวประชาชนก็ ก็ว่าให้ตำรวจอีกนะครั้งต่อไปขอความร่วมมือให้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับเดี๋ยวรออยู่นี่แป๊บ อันนี้เป็นหมวกใหม่นะครับหมวกใหม่เลยใหม่เอี่ยม มีตาตำรวจทางหลวงด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเคน้องสวมเลย แล้วครั้งต่อไปให้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับบอกบอกญาติพี่น้องบอกลูกบอกหลานนะ ความปลอดภัยในการขับขี่จักรยานยนต์ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับห่วงใย